อ้าวสวัสดีครับ FC พี่น้องคนส่องป่าทุกผู้ทุกคน สวัสดีทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง พอกันกับคนส่องป่ากับทีมงานเสาร์วันที่30พี่น้องมกราคมปี65พอกันกับบรรยากาศยามเช้าอากาศครึมๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ เป็นบรรยากาศคล้ายฝนสิตก หลังจากเมื่อวานขุดมันเพิ่มพี่น้อง มื้อนี้ยายเกดเปลี่ยนแผนเลาะตามห้วยตามห้องพี่น้อง เอายายเกด
สวัสดีค่ะ มาสู่หอยกาบน้ำกันเด้อพี่น้อง
มาหาอยู่หากินแบบไดนอบานี่ เป็นการขัวหอยพี่น้องขัวหอยกาบ เบิ่งยายเกดสาวข้าวเดียวได้เครื่องกระตาละพุ่น เป็นหอยกาบเด้อพี่น้อง แถบที่เอินว่าเอินว่าหอยหยังตัวนี้กับบ่ฮู้คือกันพี่น้องแถบบ้านคนส่องป่าเอินว่าหอยกาบ หลายคักพุ่น
โอ้ย
หาตามฟังห้วยฟังห้องล่ะพี่น้องที่น้ำแห้งน้ำบกไป บ่เมื่อยคือเมื่อวานบ่
บ่
หากินกับเสียมคือเก่าเนาะ
ฮะนี่บ่ผลเทียมคือกระตาดอก
เสียมกับกระตานี่หากินคู่กันขนาด
มันกันนะ
หาเรือน้ำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้กับการหาขัวหอยกาบ
ตานางก็บ่คือบาง
บางเทื่อก็ฟูกพอนหอยจูบห
ได้คือกันเหรอ
อยขมล่ะพี่น้องได้คือกัน เดินทางนำกัน3คนมื้อนี้ กับน้องเสือแดงมือขุดมันเพิ่มคือเก่าล่ะพี่น้องนี่ หัวหอยคือกัน พออยู่บ่ล่ะ เอางานเป็นงานคือกันทั้งนี้ก็ได้ เครื่องตาคือกันล่ะพี่น้อง เจ๊เกตก็เครื่องตาละน้องเพิ่นก็เครื่องตาคือกันเอาหลากหลายรูปแบบการหาอยู่หากินพี่น้อง เดินทางกับคนส่องป่าแปลกแหวกแนวซุเมอร์ละพี่น้อง ลาเฮงน้อยยายเกต
พูนมันมาพูน
อุ้ยพูน
นั่งก็มองเดียว
หอยกาบ
พูน พูน
ระวังในมือแง่ดีแห้ง
<laughs> พูนมันก็โผดไปได้
โพดแห้งเนาะเอา
พูน
เก็บไว้กินดนๆได้พี่น้องหอยกาบเขาง่าย
โอ้ยได้แล้วเนาะ
แต่ว่าเป็นถ้าเป็นหอยกาบที่งมจากน้ำตัวนั้น เดินทางไกลก็บ่ได้เก็บไว้ดนก็เน่าพี่น้องตัวนี้เก็บได้เป็นเดือน2 เดือนพุ่นละนี่
อันนี้ตัวนี้คือมันเน่า
ตัวนั้นเน่า
ปากมันอ้าตัวนี้ปากมันแจก
ปากแจบ
<laughs> โพดไปเลยเว้ย
หอยปลาแกบเนาะ
เอา หาแนวเขาบ่หาไอ้ล่ะพี่น้องมันค่อยหมาน
<laughs>
กินแซ่บคือกันเด้อพี่น้องนี่หอยกาบ
โอ้แสบแล้วเนาะ
นำไปลวก
ตำแก้วสุก
แล้วก็แกะเอาโตของหอยมาตาก นำไปผัดไปทอดก็แซ่บคือกัน หลากหลายเมนูคือกันพี่น้อง เอางัดเป็นงัด วะนั่นหอยหยัง
ไม่ใช่ดิ
หอยเชอรี่เชอรี่ก็เอา
เอา
เสียมใหญ่
มึงก็ต้องลองนะลูกอุ้ย
บางหอยขาด น้ำหนักมันหลาย เอาพอกันปลายเดือนมกราคมปี65เลยพี่น้องแวบๆก็สิเบิดไปแล้วมกราปี65เร็วครับ ก็รอลุ้นติดตามคนส่องป่าไปเรื่อยพี่น้อง มีหลากหลายการหาอยู่หากิน
โอ้ขันหน้าว่าใส่เขียดได้หลายเลย
เขียดจะหน้าหลายบ่
เขียดหลาย นี่ตัวใหญ่
เอาใส่ขวดติล่ะเอาหากินบ่นี้บ่พ้นเสียมดอกพี่น้องทีมนี่ <laughs> เสียมกับกระตานี่ คู่กายกับทีมงานคนส่องป่าขนาด
หอยใหญ่
หลากหลายการหากินคือว่าล่ะพี่น้องหาตามห้องตามห้วยตามทงไร่ทงหน้า
อืม
ตามดงตามดอนไปเบิดทีมนี่
ตัวเขาไม่ไปรถ ถูกเมื่อเลย รถไม่เบิดเลย
เด้
เสียงลงแห้งก็ได้เด้อ นี่จะมาหอย
เอาหอยเชอรี่ก็มี
วิที่
เอา
ใต้สิพี่
หลายคักพี่น้องเลย
ตัวก็เอ็มอยู่สิพี่นี่
แล่นเสียมไปตำปอกปอกแมนเบิดละพี่น้องคุณ จะหน่วยใหญ่ๆ
ไม่ถึงไงวะ
พี่ เป็นตาฝนตกเนาะ เดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็แจ้งอยู่
ลมตกเด้อ
มีสิทธิ์ฝนลงอยู่พี่น้อง เอ้าแทบบ่ได้ย่างละพี่น้อง ขัวต่อแผ่นไปเลยตามลำห้วยลำหองนี่ล่ะพี่น้อง ได้สารพัดหอยอยู่หลักๆก็สิเป็นหอยกาบล่ะพี่น้องหลายแห้ง อ่ะสู้ไปซ้ำเฮ็ดเกิด
ตกแห้งๆเด้อฝนเด้อ เปลี่ยนอาชีพ
รอแต่ฝนเนาะ ตกมันก็สิเกิดอยู่ที่เฮ็ดบ่แม่นยามมัน
เกิดเด้ปีนั้นเกิดเด้
เคยเกิดได้เนาะ
ปีนั้นเดือนกุมภาตัวเขาเก็บ
ผึ่งแดงเนาะแดงข้าม
แม่น เพิงข้าเป็นเพิงคารา
แดงหน่อยแดงขาลาย
เมื่อเพิงเลือดนะเพิงคาราเห็นบ่ปีนั้นเขาพาผู้เฒ่าไปเก็บ ยังเพิงแดง
เก็บไวๆเลยเนาะหอยเนาะ
ฮะ
หอยวะเก็บขนาด
เก็บนั่นแหละ
ลักษณะการหากะหาตามท้องร่อง ห้องล่ะพี่น้องน้ำมันแห้งไป หอยฝังโตอยู่ตามทราย
หน่วยไงฮะ
หลักๆที่เป็นหอยกาบล่ะพี่น้องหอยกาบหอยเชอรี่
โอ้เก็บแล้ว
ส่วนหอยจูบหรือว่าหอยขมเนี่ยสิมักอยู่น้ำหนองพี่น้อง ส่วนตามทงไห้ทงหน้าบ่ค่อยเหลือดอกพี่น้องเขาไถกบต่อเฟื่องเบิด แม่นบ่อู้หน่วยใหญ่แห้ง ตายายเกตสิเต็มละบาดนี้ เชอรี่ก็มี เอาหาหยังกับมันพอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง
บ่มีก็บ่มี
เป็นน้ำหมองเนาะ อันนี้หอยเชอรี่หน่วยหนึ่ง
บ่
เน่าบ่
เน่า
เอาหาขัวหาเกียไปจังสีละพี่น้องตามฟังห้องตาม โกนห้องที่น้ำแห้ง สูงกว่านั้นอยู่บ่ป๊อบ
อยู่หรือนอกค่ะมันอยู่
หลายเนาะจุดนี้เนาะ
หลายโหลกเลย มันบ่เป็นชิ้นๆ
โอ้นี่เนาะแม่นเบิด มันสิเสียบอยู่ตามดินเหรอพี่น้องนั่น
ตัวนี้เน่า สิ จะใส่
สิใส่บิ๊ก
ใส่ผู้บัว ใส่ผู้ขัวเฮ็ดเนาะว่าพิษเรา โอ้ ย มันก็
หอยกับจัมโบ้พี่น้องเอ้ย
หน่อยก็มี
หน่อยก็มีใหญ่ก็มี หอยกาบของไง
มันโผล่ไปได้
เอาไปกองถิ่มไว้ในบ้านล่ะพี่น้องย่ำอยากกะคอยเอามาเฮ็ดกิน เอากองถิ่มไว้ซื้ออยู่ได้เป็นเดือนน้อยๆจะเกตเดือนสองเดือน
โอ้ยอยู่ได้หลายเดือน
2-3 เดือนพุ่นล่ะ ถ้าบ่โดนน้ำถ้าน้ำไปล้างน้ำนี่บ่ได้
บ่ได้ นี่บ่หอยกาบ ใส่
ใส่บิ๊ก
ใส่ปากบ่ได้เลย ยังอยู่นี่
เอาหลายคักพี่น้องคุณ
นี่ยังมีเลย เลิกคนไหนยังมีอีก
ตอนนี้ยายเกดกับน้องคนใดไปถุงหนึ่งเลยพี่น้องคนส่งปลามาที่หลัง
โอ้ ย
ที่แรกไปหาหอยเดือพี่น้องพอยายเกดกับน้องเพิ่นลงมาก่อน ไปหาหอยเดือกับบ่หมานดอกพี่น้องได้มา4-5หน่วย ตอน FC พี่น้องที่รอกับบ่โดนเด้อพี่น้องใจเย็นๆ
โอ้ย
แป๊บหนึ่งที่เต็มทั้งสองตาล่ะ
เต็มยังได้มีแต่บอกหอยมีหอยจูบ
หอยจูบก็มี
อืม
พ่อไว้ละป๊อบ
มึงที่
นั่น ตับแห้งคักเพิ่นนี่ ขุดมันเพิ่มหลายมือหนัก
มีแต่บอกหอย
เอา
มึงที่เดิน
แม่นเบิดนั่นน่ะเนาะ
แม่นนี่แหละนี่ เสียบเกเดกระดาอยู่
เบิ่งพี่น้องมันเสียบอยู่ตามฝั่งห้อง
แม่นบัด
พี่
หอยจูบก็ใหญ่เด้
หอยจูบหน่วยใหญ่แฮะ
อืม
มีทั้งหอยจูบหอยขม โอ้ แต่ลักๆที่เป็นหอยกาบล่ะพี่น้องหลายกว่าโม
แม่น ไอ้กาเป็นพระเอกมัน อย่าป้ากูเด้อ
<laughs> ขุดมันก็เถียงกันโศกหอยยังสิเถียงกันอยู่ <laughs> มันเป็นฝนสีมาบ่ เมื่ออะไรได้พุ่น
เต็มสามตานี่พอดีละ
เอาไปตาฝนมาแห้งพี่น้องพุ่น
เต็มอยู่นี่ละ
บรรยากาศอึมครึมเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่เห็นตะเว้นเลย พุ่น เอาประกาศงัดเข้าไป
งัดทั้งงัดทั้งงัด เบิด
เบิดเนาะ
ตัวหมอกข้างหน้าพุ่น
ถูกจักเบิดอยู่ตัวละ
โอ้ยเด้ แค่นี้บ่ได้
เอาสิเต็มสองตาละพี่น้องตอนนี้ พูด ใส่งามๆเด้อพี่น้องหอยกาบมื้อนี้พูด
อย่าทุบ
หาหยังกับหมานทีมงานนี่
นี่นะ
หาแนวชาวบ้านเขาบ่หากับหมานตัวเนาะ <laughs> อันมันเพิ่มแต่บ้านเขาบ่ขุดก็พากันไปขุดแต่ก็แซ่บอยู่ได้ละพี่น้องมันเพิ่มเมื่อวานนี่หนึ่งโอ้เขาทาแห้ง
โอ้ยใหญ่แฮะ
มันเพิ่มเมื่อวานหนึ่งแล้วก็เอาน้ำตาลโรยๆพี่น้องถ้าเป็นน้ำตาลปี๊บแห้งดีแห้ง ขูดมะพร้าวอ่อนใส่ เนาะแห้งหลายอยู่ประเดี๋ยวนี้
แห้งแห้งหอย
ฝนลงเม็ดแล้วได้นี่ เอาไปมาตกอีหลีพี่น้อง
ตกเลยเฮ็ดเผิงตัว
ถ้าฝนตกเฮ็ดเพิ่งเกิดแล้วได้นี่
นี่โคนไหมโคนนี่
นี่แถวนี้เป็นตลาดอยู่ บริเวณนี่ละ เอาหาเปลี่ยนหม่องไปเรื่อยแล้วพี่น้องเลาะตามลำห้วยลำหองลงไปเรื่อยๆหลายบ่ปอบ หลายบ่
โค้งมัน อันนี้เป็นอะไร โอ้ยเหี่ยวหัว ไหลบ่ได้แล้วฝนตก
อู้เนาะ ฝนแหลสิมาก่อน
ตกตกตกไปเลยหายใจหันใจ
<laughs> เอาเร็วๆก่อนฝนสิมาบ่
ฝนสิมา
มันสิบ่เต็มตาเด้
อยู่บ่เต็มตา
เอามันเต็มตา เอาจริงพี่น้องทีมงานนี่ บ่ว่าสิเป็นเก็บเห็ดขุดมัน หาหอย เอาเร็วๆ ฝนสิมา งัดเป็นงัด <laughs>
แต่เราไม่เห็นหอยน้อยก็หอยอยู่
หลากหลายกันเนี่ยหาอยู่หากินพี่น้องทีมงานคนส่องป่าก็หาพอได้อยู่ได้กินละพี่น้อง
มื้ออื่นหล่นว่ายายเกดสิพาหาหยังต่อวะ หลายแผนเลย
รุ่นแต่ละมือบ่คือเก่าเด้อพี่น้องทีมงานนี่
แผนสู้
หาได้ทุกแบบ เป็นการหาอยู่หากินตามฤดูกาลล่ะพี่น้อง
โอ้อยู่ในนี่แล้วสิคะ
เอา นี่หันติ้มสิหลาย
มันอยู่ในเหงา
ใส่เงาใหม่ ใกล้อยู่ดอกยายเกณฑ์หมุดเก่งอยู่
มัน มักอยู่ในหัน
จังหน่อยหมุดได้ยายเกณฑ์นะ
นี่มันเหงาใส่ได้ถึงหมดได้
<laughs> เอาหมุดหมุดปรับหมุด
หมดเลย โอ้ย
นั่น ทับแล้วเปล่าไรเอ้าลงเม็ดจนได้เว้ยฝน ส่วนตัวนี้หอยขมพี่น้อง หอยขมหอยจูบล่ะพี่น้องเบิ่ง ดูเป็นก่อนเลย เก่งเนาะหอยเนาะ
เก่ง
ดินแห้งๆฝังโตอยู่รอฝน
เก่งไหนก็สู่ยายเกดบ่ได้น้ำเห็นเบิด
<laughs> แม่นอยู่บ่ปอบ เชื่อเพิ่นบ่ ยังแปลกๆหอยเชอรี่
หอยเชอรี่
เชอรี่ก็เอาแสบอยู่ได้ตำมังงนั่น
เนาะ
ได้เอาไปใส่ผ้าเขากินได้เอาโลด
มาที่โตแห้งโตคอย
มาแห้งดอก หนาฝนแต่มันยังบ่แห้งนี่บ่แม่นหนาฝนมันสิแห้งอยู่บ่ ยังหยัง
เสียงหู
หกปานใดก็พากันหมดเนาะ
ความอยากใดของคน ธรรมดาปานใดเลย
หลายบ่ ดินแห้งๆแล้วพี่น้องมันเสียบอยู่เฉยเลย แม่นบ่
เมา
ใส่ใหญ่เนาะอยู่นี่
เป็นอะไร
พูดเฮ้ย อ่ะแต่ละคนโศกหอยนี่ อ่ะมุมนี่ก็พ่อมุมนี่ มันก็เป็นตะมันอยู่พี่น้อง ซับไปทางไหนมีแต่หอยนั่นหอยเชอรี่ก็มีเบาหวานหน่อยนะ
เบิดเลย
พากันมันคักพี่น้อง
มัน
นั่นละมั่งไม่ออกสิหลายอยู่
หลายนี่นี่เจดีกระดานแต่บ่หอย แม่นเบิดเลยนี่
มันเสียบอยู่เนาะ แม่นเบิดเลยพี่น้อง
เสียบตาเลย เต็มตา <laughs> เดี๋ยวเตะตานี่ปอบเต็มกับเมื่อพุละตากับเมื่อมันนี่
สามคนสามตา
เอาลาย
อีกคนหนึ่งบ่ได้คว้าน้ำเพิ่นดอกพี่น้อง ถ่ายแต่คลิปเก็บ
โอ้ยหอยจูบไง
หัวสองคนได้สามตาอู้หอยจูบเนาะใส่บิ๊กเลย
จะหอยยังวะ
เอ้ย
มาร่อยมาร่อย
หอยจูบหอยเกี่ยว
หอยเกี่ยว เต็มเต็ม
ตัวนี้หอยเกี่ยว มีทุกหอยล่ะพี่น้องเอาอย่าพากันจมเด้อ สมกับอยากได้ กัดแขวไว้ ฝนบ่ ปาดพี่น้องฝนมาเป็นตะยานแห้งพุ่น มันตกเลยได้อยู่บ้านนั่น เป็นตะล่มขนาดบางแน่บางแน่ใบไม้เต็มเลยพุ่น เอาขึ้นสิบ่ไหวดอกพี่น้องกลับบ้านก่อน เตรียมการสิเดินทางกลับแล้วพี่น้องบ้านนี้ มีพายุฝนมาพี่น้อง เป็นพายุฤดูร้อนบ่จักคือเบิ่งเป็นตะยานแห้งพุ่น มันเป็นรอยหนาวกับ หนาวต่อฮ้อนนี่ล่ะพี่น้องมันเลยเกิดเป็นฝน ถ้าตกแห้ง อ๋อพี่น้องคือสิแม่นเดินทางต่อบ่ได้หาต่อบ่ได้ดอกพี่น้องคือสิแม่นกลับบ้านมานี่กลับบ้านเนาะ อ๋อพี่น้องกลับบ้านก่อนมานี่ เบิ่งยอดหอยที่ได้ สุดยอดอยู่พี่น้องเต็มสามกระตา หลักๆก็สิเป็นหอยกาบเด้อพี่น้อง เมื่อยแห้งเว้าก็บ่ออกพี่น้องเอ้ยย่านฝน ทั้งฝนทั้งลมมา
ตกอยู่บ้านเฮา บ้านแม่ค้าโอ้มานี่
มานี่ได้ฝนน่ะ
มานี่เลยเฒ่า
มันมีลมมาพร้อมเป็นตาย่านแห้ง
มันมาหอด หลังโรงเรียนนางงัว เขาเถียงพญายล่มนี่ป่ะ
ไปต่อบ่ได้ต้องเขาต้องหาที่หลบก่อน
นั่นเถียงตำพญายล่ม
เอาพี่น้อง ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม จังพอกันไหมคลิปใหม่มือใหม่พี่น้อง เอายายเกต
สวัสดีค่ะ
รีบๆพายุสีมาพี่น้องพูดเป็นตาย้านแห้ง เอารอหลุนน้ำคนส่องป่าใหม่พี่น้อง คลิปนี้กลับบ้านก่อนพี่น้องยอดหอยสิได้กับสุดยอดอยู่หมานอยู่ เป็นหอยกาบเด้อพี่น้องลักๆเต็มไป3กระตา เอากลับบ้านก่อนมานี่จังรอลุ้นน้ำคนส่องป่าใหม่พี่น้องมือใหม่ว่าจะเป็นคลิปหาอยู่หากินแบบใด รอลุ้นน้ำยายเกต สำหรับมื้อนี้กลับบ้านก่อนพี่น้องพายุมาแล้ว เอาอยู่โดนบ่ได้ดอกพี่น้อง แค่นี้ก่อนพี่น้องสวัสดีครับ